สวัสดีครับ พบกับ INSEE Insight นะครับและทุกเรื่องราวที่น่าสนใจของพวกเราครอบครัว อินทรีนะครับก็ต่อเนื่องกันนะครับ คุณขวัญตากีระวิสาสกิจ ซึ่งเป็นผู้จัดการฝ่ายสรรหาบุคลากรของปูนอินทรีนะครับหรือว่า
ค่ะ
Talent Acquisition Department นะของปูนอินทรีมาร่วมรายการอยู่นะครับแล้วก็อยากจะพูดคุยกันแบบต่อเนื่องเลย
ค่ะ
นะคุณขวัญนะครับอ่าอ่าวันนี้พบคุณขวัญติดต่อกันนิดหนึ่งกันละกันนะครับฮะเอาว่ากันต่อเลยดีกว่านะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการหาคนเก่งมาร่วมงานเนี่ยนะครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ครับ
เอ่อ เราพูดถึงเรื่องของกระบวนการ เอ่อสรรหาบุคลากรไปแล้วนะคะทีนี้เราก็อยากจะเพิ่มเติมนิดนึงว่าในในเรื่องของการคัดเลือกนะคะทางบริษัท
ฮะ ครับ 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 อืม
เอ่อ ปูน cement นครหลวงหรือปูนอินทรีเราเนี่ยก็มีการนำเทคนิคเข้ามาใช้
ครับ
อ่าค่ะค่ะ
เอออันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้เป็น how to แบบที่ว่าอาจจะดูแล้วไปปรับลองประยุกต์ใช้ดูในองค์กรท่านกันแล้วแต่ไม่ห่วงไม่ห่วง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ห่วงนะคะ
นะครับไม่ห่วงลองดูครับ
ก็เป็น เอ่อ ที่เรียกว่า
ฮะ
target selection technique นะคะก็คือว่าการคัดเลือกอย่างมีเป้าหมายนะคะ
ครับผม
ให้ชัดเจน
ครับ
เมื่อเรามาดูในเรื่องของ dimension หรือว่ามุมมองที่เราสำหรับการคัดเลือกกันนะคะในสไลด์ถัดไป
ฮะ เอาเลยนะครับผมไปสไลด์ต่อไปเลยนะครับ
ค่ะ
นี่ฮะ
ค่ะคลิกคุณ
อ่า
ค่ะ คุณยุ้ยคลิกหมดเลยก็ได้ค่ะนะคะ
ได้เลยครับจะให้คลิกหมดเลยนะฮะ
ค่ะ นี้จะเห็นได้ว่าในในเรื่องของมิติหรือว่า
แล้วก็ ฮะ
dimension มุมมองนี่นะคะก็คือเราก็คงจะต้อง
ครับ
เอ่อพยายามที่จะดูให้มันสอดคล้องกับความต้องการของงานนั้นๆด้วยนะคะแต่หลักๆใหญ่ๆนี่เราจะมองใน
ฮะ ครับผม
สาม เรื่อง คือมองในเรื่องของ knowledge คือความรู้นะคะ
ครับ ครับ
behavior
ครับ
ก็คือพฤติกรรมนะคะและสุดท้ายก็คือแรงจูงใจหรือ
ครับ
motivation นะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เรามองนะคะ
ครับ ครับ
เอ่อ สไลด์ถัดไปก็ค่ะ
ฮะต่อเลยนะฮะ
ต่อเลยค่ะ
ครับผมปึ๊บ
เอ่อ เดี๋ยวรบกวนคุณยุ้ยคลิกอีกสักสองครั้งนะคะ
ได้ฮะ
อันนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าในเรื่องของการที่จะมองถึงตัวพฤติกรรมเนี่ยนะคะโอ้
ฮะ โอ้โห
มีเสียงด้วย <chuckles> ค่ะ
มีเสียงมาประกอบตกใจเลย นะฮะผมกำลังพยายามผมปกติเวลามีอะไรยิงมาอย่างนี้ผมจะชอบทำเสียงให้ก่อนนี่กำลังจะทำพอดีเฮ้ยใครทำไปก่อนแล้ว
อ๋อ ค่ะ เลยเตรียมมาให้เสร็จเลยค่ะ <chuckles> อีกที
นะฮะอ่ะอีกทีนึงโอ้โหแหม
ค่ะโอเค
นี่ เสียงมันเหมือนลูกธนูแหวกไปเลยนะฮะ
<chuckles> ค่ะ ก็คือใน ในเรื่องของพฤติกรรมนะคะ เราก็จะดูอะไรบ้างนะคะสิ่งที่หล่อหลอมทำให้เกิดพฤติกรรมนั้นก็คงต้องเริ่มต้นจาก
ครับ
เอ่อประสบการณ์ในการทำงานนะคะ
อ่า
คุณยุ้ย working history นะคะ education background ก็คือภูมิหลังหรือว่า
อืม ครับ ครับ
เอ่อ ภูมิการศึกษานะคะ ประวัติการศึกษา
ครับ
certification หรือว่า skill ที่เขามีมานะคะถัดมาก็มาถึง
อืม
specific experience ว่ามี เอ่อ ประสบการณ์เฉพาะทางด้านไหนบ้างนะคะเอ่อ
นะ
who when where and how เพราะฉะนั้นก็เจาะให้ชัด
อืม ครับผม
แล้วก็ลงมาก็คือความสนใจค่ะ interest แล้วก็ desire อันนี้สำคัญ
ครับ
ความปรารถนาหรือความต้องการที่อยากจะทำงานแบบไหน หรือว่ามีความชอบแบบไหน
นะ ฮะ
นะคะ
เวลาหาคนคนหนึ่งเนี่ยนะผมว่ามันมันมันต้องต้องถามกันลงมาถึงขนาดนี้เลยเนี่ยนะครับแม้กระทั่งอย่างประสบการณ์ของเขาเนี่ยเขาเคยมีประสบการณ์อะไรกับใครยังไงนะบางคนได้เคยทำงานใกล้ชิดกับในสมัยฝึกงานแบบนี้เนี่ยนะฮะตอนยังอยู่มหาวิทยาลัยกับคนซึ่งโอ้โหเป็น
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
prominent figure คนหนึ่งเลยในแวดวงนี้เนี่ยเฮ้ยโอ้โหคุณคงถ่ายทอดอะไรเก่งๆมาจากเขาพอสมควรอันนี้เราก็อยากรู้นะตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงนะฮะนานแค่ไหนอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับนะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะพอมาคุยกันต่อไปถึงจนสุดท้ายแล้วเนี่ยเฮ้ยความปรารถนาคุณลึกๆเนี่ยมันถึงขั้นไหนยังไง
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นพฤติกรรมที่เราต้องการหรือว่าออกมาในลักษณะของคุณลักษณะก็คือว่า
ใช่ไหมฮะนะฮะ ครับ ครับ ครับ
มีเรื่องของการแก้ปัญหาตัดสินใจ problem solving นะคะ communication
ครับ ครับ
creative thinking คือการคิดเชิงสร้างสรรค์
จำเป็นจำเป็นมากครับ
ค่ะ motivation นะคะการจูงใจแล้วก็
ครับ
specific knowledge สิ่งต่างๆที่จะวัดออกมา
นี่นี่ นี่นะครับ
ถัดไปมาดูในเรื่องของ
เออ
นะคะในเรื่องของ
เออ
STAR ก็คือจริงๆเป็นเขาเรียกว่าเป็นจะเรียกว่าไงดีคะแผนภูมิ
ครับ อ่ะ ได้
นะคะคือจริงๆก็คือโมเดลอะค่ะว่า
ฮะ ครับ
ว่าเวลาที่เราสัมภาษณ์เนี่ยเราก็จะต้องมีกรอบในการถามคำถามนะคะ
ครับ อ่า คือเพื่อเพื่อให้ได้มาซึ่ง star เนี่ยที่คุณอยากได้คนที่มันมาแล้วมันจะมาเป็นดาวเด่นในงานเราเนี่ย
ใช่ค่ะ
นะครับมันก็เอาตัวย่อเนี่ย S T A R เนี่ยมาว่ากันเลยดีกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับนะมันจะได้ไม่ลืมไงนะครับว่าถ้าคุณทำได้ตามนี้คุณก็ได้นะ
ใช่ค่ะ
star เนี่ย
ค่ะเพราะฉะนั้นในในใน STAR ตรงนี้นะคะในเชิงของคณะกรรมการสัมภาษณ์เนี่ยเราจะต้องระลึกคือคิดถึงไว้เสมอนะคะว่าเทคนิคในการถามคำถามเนี่ยเราจะถามโดยการใช้
นะฮะ นะ ครับ ครับ
situation or task S T ก็คือ S ก็คือ situation นะคะ
ครับ
T ก็คือ task เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณยุ้ยบอกก็คือว่าเราจะถามว่าในสถานการณ์ที่คุณเคย
ครับ อ่า อ่า
ผ่านมานะคะ
ครับ
มีสถานการณ์สถานการณ์ไหนบ้างที่รู้สึกว่า
อืม
ยากลำบากอ่า
อ่า
แล้วคุณจะต้อง
อ่า
ผ่านมันไปคุณทำจัดการยังไงกับสถานการณ์นั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ผู้สมัครจะต้องนึกถึงสถานการณ์แล้วโยงกับ action ก็คือ
ครับ อ่า ครับผมครับ อ่า แล้วก็ แล้วก็เล่ามาครับผม
A ค่ะแล้วก็ result ว่า
ครับ
เมื่อคุณใช้กระบวนการเหล่านั้นแล้วเนี่ยผลที่ได้ออกมาเป็นยังไง
อ่า คุณ take action ไปแล้วคุณจัดการแก้ไขกับเรื่องเหล่านั้นไปแล้วเนี่ยผลลัพธ์มันเป็นยังไง
ใช่ค่ะเป็นการเชื่อมโยงนะคะระหว่างประสบการณ์จริงแล้วก็เพื่อที่ทำเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยรู้จักผู้สมัครคนนั้นมากยิ่งขึ้นนะคะ
อ่า ครับ ฮะ อืมดีนะดีนะ
แล้วก็ในอันนี้ก็จะเป็นกระบวนการที่ที่เราใช้นะคะ
ครับ ครับนะฮะ
ถัดมาเราเราเอามาเชื่อมโยงยังไงกับในกระบวนการคัดเลือกนะคะก็คือว่าเราใช้เป็นส่วนหนึ่งในการประกอบในการสัมภาษณ์นะคะเพื่อให้การสัมภาษณ์นั้นมีโครงสร้างแล้วก็มีเรียกว่าไม่ใช่คิดว่าอยากจะถามอะไรผู้สมัครก็ถามเนี่ยนะคะมันก็จะต้องมีกระบวนการมันจะต้องมี
อ่าต่อเลยนะครับ ครับ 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 อืม ฮะ
structure interview เนี่ยนะคะประกอบกันเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าในการสัมภาษณ์นะคะก็คือทั้งหมดเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ
ครับ
สามสิบถึงสี่สิบ นาทีในต่อหนึ่งคนนะคะต่อหนึ่งผู้สมัครนะคะ
ครับ ครับ ก็ยาวอยู่ยาวอยู่
นะคะเราก็จะแยกให้ชัดเพราะว่าที่ปูนอินทรีเวลาเราเราเราทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะคิดตั้งแต่กระบวนการตั้งแต่ต้นจนจบนะคะแล้วก็วางแผนแล้วก็พยายามที่จะทำทุกอย่างให้เป็นมาตรฐาน
ฮะ ฮะ อืมฮะฮะ ฮะ
แต่ว่าเพื่อเพื่อที่ว่าเวลาที่คุณภาพหรือว่าผลที่ออกมาเนี่ยเราจะได้สามารถที่จะมั่นใจได้
อืม ครับ
ว่าเรามีกระบวนการที่ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเรามีเรื่องของการเปิดนะคะ
ครับ
opening นะคะแล้วก็มี
ฮะ
key background review ก็คืออาจจะถามคำถามบ้างจบอะไรมาอะไรเงี้ยนะคะ
อ่าฮะฮะฮะ
แล้วก็จะวัดในในคุณลักษณะที่ต้องการหรือว่าพฤติกรรมที่ต้องการอย่างตอนในในตัวอย่างอันนี้ก็คือวัดสี่พฤติกรรม
ครับ ครับ
นะคะ
ครับ
สุดท้ายเราก็จะได้ปิดการสัมภาษณ์
ครับ
นะคะก็จะครบกระบวนการซึ่งสตาร์เนี่ยก็จะเป็นเทคนิคในการถามคำถามเพื่อหา
ฮะ
พฤติกรรมสี่พฤติกรรมที่เราต้องการค่ะ
ฮะ นั่นมีเวลากำหนดไว้เลยเหรอครับเป็นตัวอย่างคร่าวๆด้วยเหรอฮะผมกำลังมองอยู่ว่าตัวเล็กๆนั่นคืออะไรอ๋อเวลา
ค่ะเป็นเป็นตัวเป็นเวลาคร่าวๆอ่าสองอย่างเปิดเนี่ยสองนาทีค่ะนะคะเอ่อ
อ่า อ่าอ่า
Key Background Review สักประมาณหกนาทีนะคะ
หกนาทีแปดละอ่า
ส่วนส่วนเอ่อสี่สี่พฤติกรรมเนี่ยก็ใช้ประมาณหกถึงแปด
ฮะ อันนี้อันนี้ยาวหน่อย
นาที
โอเคครับผม
นะคะเฉลี่ยกันไปสุดท้ายปิดก็คือสิบ
อันนี้ก็ สิบ
นาทีช่วงปิดเนี่ยสำคัญนะคะคุณยุ้ยเพราะว่าโดยปกติเนี่ยขวัญจะเปิดโอกาสให้ผู้สมัครถาม
ฮะ ครับ อืม ว่า
นะคะคือถ้าเกิดว่าเขามีอะไรที่อยากจะถามเพิ่มเติมหรือว่าเขาอยากจะทราบอะไรเพิ่มเติมกับบริษัท
ครับ ครับ
เราต้องมีช่วงเวลาให้เขาได้ถาม
ครับ
นะคะเขาก็จะได้รู้สึกว่าได้ข้อมูลที่ครบถ้วนกลับไป
ฮะ เออ ครับครับดีจังดีจังนี่นี่นี่นะฮะท่านผู้ชมเอาไปใช้เป็นเป็นไกด์ได้เลยนะว่าควรจะใช้เวลาเท่านั้นเท่านี้เท่าไหร่ยังไงนะครับเพราะบางคนบอกฮะยี่สิบห้านาทีเหรอโอ้โหยี่สิบห้านาทีนี่คุณคนเดียวผมยี่สิบห้านาทีผมสัมภาษณ์ไปได้สี่คนแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะห้าคนคนละห้านาทีก็เกินพออะไรเงี้ยนะบางทีมันไม่ไม่ได้นะเราก็ต้องดูหน่อยว่าเราจะให้เขามาอยู่กับเรานานๆนะนะครับความเก่งเขามันอาจจะ
ค่ะ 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 ค่ะ
หลบซ่อนอยู่หลืบไหนมุมไหนเราไม่ทราบได้นะแต่สักพักหนึ่งเวลาที่มันผ่านไปเนี่ยเขาอาจจะแสดงอะไรออกมาได้เยอะแยะมากมายนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะถ้าเราไม่ให้เวลาเขาถึงขนาดนี้บางทีก็เสียดายโอกาสไป
ค่ะแล้วก็ต้องถามอย่างมีเป้าหมายด้วยค่ะเพราะว่าถ้าเกิดถามแบบ
ครับผม ครับ
ไปเรื่อยๆปุ๊บบางทีเวลาเราใช้ไปเรื่อยๆ
อ่า อืม ครับ
นะคะปรากฏว่าสุดท้ายแล้วเราก็สิ่งที่เราอยากจะวัดเราไม่ได้ถาม
อืมน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับอ่ะดูสไลด์ต่อไปนะครับฮะต่อไปเป็นอะไรฮะนี่
ค่ะ ต่อไปก็คงจะมาถึงเรื่องของเอ่อการรับสมัครนะคะหรือว่าการสรรหานะคะช่องทางต่างๆนะคะ
ครับ อ๋ออ๋อ ครับ ครับผม
ว่าเรา
ฮะ
กำหนดช่องทางยังไงบ้างแล้วก็เรามีการแบ่งกลุ่มนะคะ
ครับ
target ผู้สมัครนะคะอย่างเช่น fresh graduate เนี่ยนะเพิ่งจบเนี่ย
ครับ ฮะ
เราก็ใช้ช่องทางของเรื่องของ job fair นะคะ job advertisement มีการประกาศรับสมัครงานนะคะเราออกไปตามมหาวิทยาลัย
ครับ ครับ ไปโรดโชว์
ใช่ค่ะ
นะฮะนะ
เราโชว์ว่าบริษัทปูนซีเมนต์ปูนอินทรีเป็นยังไงตอนนี้เรากำลังต้องการ
ครับ ครับ
ผู้ร่วมงานแบบไหนนะคะ Internship Program ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งเราเปิดรับสมัครให้นักศึกษาเข้ามาฝึกงานค่ะ
ครับ ครับ
ส่วน Experience Candidate คนที่มีประสบการณ์แล้วนะคะช่องทางที่เราใช้อยู่ก็คงเหมือนเหมือนกับหลายๆบริษัทนะคะการประกาศรับสมัครงานนะคะการใช้
ฮะ ครับ
Recruitment Agency ตอนนี้ก็ Research Firm หรือ Headhunt นะคะ
ครับ
ก็ อันนี้ก็คงจะเป็น เลือกเฉพาะบางบางตำแหน่งเท่านั้นนะคะ
อืม
ส่วน
ฮะ
Employee Referrals Program อันนี้น่าสนใจค่ะ
ครับ
ก็คือการให้พนักงานช่วยกัน refer แนะนำเพื่อนแนะนำเพื่อน
ครับ
เข้ามาสมัครงานกันที่นี่นะคะ
ครับ
แล้วก็รวมถึงเรามีการสนับสนุนนะคะให้คนข้างในองค์กรเนี่ยได้เติบโต
ฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นการหมุนเปลี่ยนงานกันภายในก็ถือว่าเป็น
ครับฮะ
การสรรหาแบบหนึ่งด้วยค่ะ
ครับเพราะบางทีเขาอยู่กับเราในแผนกหนึ่งเขาก็มีประสบการณ์อยู่อย่างหนึ่งนะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็คิดว่าเอาละเราก็มาถึงตรงนี้นะแต่ว่าแหมตำแหน่งที่เขาเปิดในองค์กรเราเองเนี่ยนะตรงฝ่ายนู้นน่ะอ่ามันก็ท้าทายนะ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ บางที อ่า
อะไรเงี้ยคุณขวัญก็ไม่ได้ปิดโอกาสนะ
หรือ ใช่ค่ะหรือบางคนนะคะก็มีตัวอย่างเหมือนกันค่ะที่จบวิศวะนะคะ
ครับ ฮะ ครับ ครับ
แล้วก็เรียนต่อโททางด้าน Finance หรือว่า เอ็ม บี เอ
อ่า
นะคะก็อาจจะมีความสนใจอยากจะมีประสบการณ์ทางด้านงาน
ครับ
Finance อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าเออถ้าเกิดเขาได้คือเขาไม่อยากเปลี่ยนองค์กรนะคะคุณยุ้ยเขาก็ยังอยากจะอยู่กับทางปูนอินทรีเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องของการที่ดูว่า
ครับ ครับ ครับ
จะจัดการหรือว่าบริหารยังไงให้เหมาะสม
ครับผมนะครับก็ก่อนก่อนพักเบรกกันนะครับผมผมก็ขอประชาสัมพันธ์อีกสักทีหนึ่งนะครับเอ่อ
ค่ะ
INSEE Career นะฮะก็จะมีงานนี้เกิดขึ้น
ค่ะ
นะครับนะก็ก็จริงๆก็เป็นเรื่องที่ต่อเนื่องคุยกันมาเนี่ยแหละนะว่าเราก็จะมีออกไปเอ่อเขาเรียกเป็น
<chuckles>
University Roadshow ด้วยนะครับออกไปคุณขวัญก็จะไปกับทีมแมวมองของปูนอินทรีเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปตามที่ต่างๆนะครับก็ย้ำอีกทีนึงนะครับท่านผู้ชมดูที่สไลด์นี้นะครับสำหรับน้องๆที่มอ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
อาจจะเอ่อเราคงจะสื่อไปถึงท่านด้วยด้วยวิธีการอื่นไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่ามันเป็นช่วงจังหวะเวลาเดียวกันกับที่เทปนี้ออกอากาศนะครับแต่ว่าสำหรับของที่เทคโนพระจอมเกล้าธนบุรีก็จะเป็นวันที่สิบนะฮะพฤศจิกายนนะครับมขอนแก่นก็จะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิบสอง สิบสาม
ค่ะ
นะฮะมหาวิทยาลัยมหิดลก็ สิบหก สิบเจ็ด นะครับที่จุฬาก็ช่วงคาบเกี่ยวกันเหมือนกันเป็นคนละทีมกันไปนะครับสิบห้าถึงสิบแปด
ค่ะ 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 ค่ะ
นะฮะอันนี้เป็นเดือนพฤศจิกายนทั้งนั้นเลยนะครับคือในเดือนนี้ที่ท่านกำลังชมรายการเราอยู่นี้นะครับรวมทั้งที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ด้วยก็คือ
ค่ะ
ยี่สิบเก้า กับ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับส่วนเดือนธันวาคมคุณคุณขวัญขอตัวนิดนึงครับเพราะว่าจะไปพักผ่อนที่ต่างประเทศ ไหว ผมขอให้เสร็จแล้วนะ
<laughs> อ๋อค่ะ <laughs> ขอบพระคุณค่ะ
ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ นะถ้าลาได้นะแซวแซวเล่นนิดหน่อยนะครับแล้วก็ข้ามไปมกราคมก็จะมีอีกด้วยนะครับไปที่เทคโนโลยีลาดกระบังไปที่เกษตรไปที่ธรรมศาสตร์รังสิตด้วยนะครับนั้นก็รอพบนะฮะส่วนถ้าท่านสงสัยว่าแล้วแหมบรรยากาศงาน
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
INSEE Career นี่เป็นยังไงเราพักโฆษณาก่อนกลับมาคุณขวัญมีรูปให้ดูใช่ไหม
มีค่ะ
เออนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับอีกสักครู่ครับ
เพราะเรารักโลก โลกจึงรักเรา โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
ทุกคนที่ปูนอินทรีมุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อโลกสีเขียว ที่เราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน คอนวูดมีส่วนผสมจากวัสดุรีไซเคิลช่วยลดการตัดต้นไม้ สวยดุจไม้ธรรมชาติ เพื่อเราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
กลับมาชม INSEE Insight กันต่อนะครับ อยู่กับคุณขวัญตากีระวิสาสกิจครับ ผู้จัดการฝ่ายสรรหาบุคลากรของปูนอินทรีนะครับ Talent Acquisition Department Manager ครับ ก็พูดถึงไปเรียบร้อยแล้วนะครับชวนชวนหน่อยละ
ค่ะ
บอกเล่า เก้าสิบ ให้รู้แล้ว เอ้ย จะมีรถโชว์แล้วนะ
ค่ะ
อ่านะครับ แล้วก็ทีมแมวมองของปูนอินทรีก็จะออกไปหาน้องๆเก่งๆ ที่เรียนอยู่ในคณะวิศวกรรมศาสตร์นะฮะไม่ว่าจะแผนกไหนยังไงก็ตามแต่ของมหาวิทยาลัยดังๆนะฮะทั้งหมดเลย
ค่ะ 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 ค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยฮะ
คุณยุ้ยขาแล้วก็คณะอื่นด้วยนะคะน้องๆ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะมี
ขอประทานโทษเดี๋ยวจะนึกว่าไปแต่วิศวะ
เดี๋ยวน้องๆคณะอื่นจะต่อว่า
โอ้โอ้ขอประทานโทษขอประทานโทษนะฮะผมผมก็พอผมพูดถึงเนี่ยเราก็จะนึกถึงน้องๆวิศวะก่อนแต่ว่าคณะอื่นด้วย
<laughs> ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ คณะอื่นด้วยค่ะ
คณะอื่นด้วยครับ
มาได้เลยนะคะมามาเยี่ยมชมที่บูธแล้วก็มาคุยกับ
ครับ ครับ ฮะ
เจ้าหน้าที่นะคะของปูนอินทรีเป็นเป็นน้องๆในทีมนะคะว่า
ครับ ฮะ ครับ
มีตำแหน่งงานไหนที่เปิดรับแต่ส่วนใหญ่แล้วน้องๆที่เพิ่งจบเนี่ยนะคะเราก็ยินดีที่จะรับนะคะ
จริงจริงจริง อืม ครับ
แล้วก็เพราะว่าเรามีตำแหน่งงานที่จะเปิดขึ้นอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ
ครับผมครับแล้วก็ที่เมื่อกี้ย้ำคือว่าไม่ไม่ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น วิศวกรรมศาสตร์นะครับเพราะเนื่องจากว่าในสาขาอื่นเราก็ต้องการอยู่นะการตลาดงานขาย
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับงาน พี อาร์ เราก็เราก็สนใจอยู่
ค่ะ ค่ะ
เราต้องช่วยด้วยเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ด้วยค่ะการอย่างที่คุณยุ้ยเรียนนะคะการตลาดแล้วก็ทางด้าน
ครับ ครับ ฮะ
เศรษฐศาสตร์หรือว่า
อ่า
คนที่ชอบที่อยากจะมาเริ่มต้นอาชีพในทางด้านงานขายนะคะก็เดี๋ยวก็มาก็จะได้มา
อืม อืม อ่า ครับ ครับ
อยู่ในทีมที่
ฮะ
คุณจันคุณจันทนาดูแลอยู่ด้วยนะคะ
ครับครับครับเราเราเราคงคงจะไปหลายหลายคณะครับไม่ต้องห่วง
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวผมก็
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวโอ้อะไรไปแค่คณะวิศวกรรมศาสตร์อย่างเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวดูบรรยากาศนิดนึงนะครับ
<laughs> ค่ะ
คุณขวัญเตรียมภาพมานะฮะเมื่อกี้หลุดมาทีหนึ่งแล้วนะดูอีกทีหนึ่งนี่ฮะนี่ฮะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพจากงานที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะที่เราไปไปเมื่อปีที่แล้วนะคะก็จะเห็นว่าบูธเราก็จะไปตั้งแบบนี้นะคะก็จะมีตอนนี้ที่ถ่ายเนี่ยจริงๆแล้วเเราไม่สามารถน้องๆมามามากันเยอะทีเดียวนะคะเราได้ใบสมัครเป็นจำนวนมากเลยค่ะสามร้อยกว่านะคะ
ครับ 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 โอ้ฮะฮะ
แล้วก็เราก็ ก็เรียกได้ว่าเรา
ฮะ
ต้องขอบคุณน้องๆด้วยนะคะเพราะว่าเวลาที่น้องมาคนนึงนะคะก็จะไปบอกเพื่อนก็จะมากันเป็นกลุ่มค่ะ
ครับ ครับ อืม อ่า เราเราก็ไม่รู้สึกเหงา
ใช่